หลักกิโลเมตรที่ศูนย์นะครับ กิโลเมตรตันหยงโปนะครับหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ ตันตันหยงโปนะครับ ตะลุเตา เจ็ดถึงตะลุเตานี่เจ็ดสิบสี่กิโลเมตร ตันหยงโปเกาะหลีเป๊ะ หนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรตันหยงโปเกาะอาดัง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรตันหยงโป ลังกาวีเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรนะครับถือตรงจุดนี้เป็นกิโลเมตรที่ที่ศูนย์นะครับเป็นกิโลเมตรที่ศูนย์ อ่า อ่าเราก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆ นะครับ ดูไปเรื่อยๆ นี่เป็น นี่เป็นกั้งนะครับเป็นกั้ง นะครับเป็นกั้ง อ่า ก็ขอลงแค่นี้นะครับขอลงมาดูกั้งแค่นี้นะครับ